สวัสดีทุกคน อุ้ย อ้าว เปิดอยู่ใช่ไหม แล้วก็จะมาดูวิวโขงกันนะคะ วิวโขงที่นครพนมสวยมาก ที่น้ำเยอะขนาดนี้และไม่แห้งแล้งขนาดนี้นะคะ ก็เป็นพวกที่ประเทศจีนปล่อยเขื่อนมา ปล่อยน้ำเขื่อนมา คือประเทศจีนน้ำเยอะจนล้นนะคะ เลยปล่อยเขื่อนมาประเทศไทยจนที่ประเทศไทยน้ำแห้งแล้งอยู่แล้ว ก็เลยได้รับน้ำมาจนได้น้ำเยอะขนาดนี้ อยากเห็นฝั่งลาวจังเลยว่ามีอะไรบ้าง ถ้ามีโอกาสได้ไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ <laughs> ดิดิง นี่ดูแม่น้ำสิ มันมีทางลงไปข้างล่างด้วย แต่ว่าเราไม่อยากลง นี่มีชาวประมงมาหาปลากันเต็มเลยดูสิ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวน เดี๋ยวรถบัง เสียงรถจะดังนิดนึง ก็จะเป็นสวนนะคะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เพราะว่าตากล้องก็ไม่เห็น เดี๋ยว มานี่ <laughs> จะลงไปข้างล่างทำไม ไม่ลง เดี๋ยวสิ ดูกล้อง บ๊ายบายสิ เอาไม่ดูอีก ไม่เป็นไร นะคะ แล้วก็ นู่นฝั่งนู้นฝั่งลาวเขาก็จะทำแบบพวกหาดทรายอะไรอย่างงี้นะคะ พอถึงช่วงสงกรานต์เขาแล้วก็จะเล่นน้ำเหมือนประเทศไทยนี่แหละ แถวแถวคำม่วนอะไรอย่างงี้ เพราะว่าปีที่แล้วมาแล้วเราก็เลย รู้ตำบลรู้จังหวัดเขาอยู่ <laughs> นิดนึง เพราะเรามาเขตใกล้ๆไม่ได้ถึงเข้าไป ถึงเวียงจันทร์อะไรอย่างงี้ ถึงคำม่วนเฉยๆ ได้ไปเที่ยวอะไรเที่ยวตลาดซื้อของกินซื้ออะไรอย่างงี้ ฝั่งนู้นก็จะ อะไรอะ เขามีแมคโครแบบทำสถานที่อะไรอย่างงี้ คือปีที่แล้วเรามานะคะ เราเห็นเป็นแบบยังไงอะ เป็นแบบ เขาเอาหินมาแล้วก็อะไรอะ เอามาปูไว้ตรงน้ำตื้นๆของแม่น้ำโขงฝั่งลาว แล้วเขาก็ทำเป็นเวทีเอารถมาจอดตรงแบบ ตรงที่มีหินอะ ไปจอดตรงที่มีหิน ซึ่งเหมือนรถลอยน้ำได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนั้น สวยมาก แต่ว่าตากล้องไม่เห็นเลย แม้กระทั่งแม่น้ำยังไม่เห็นนะคะ รู้สึกแบบมันสะท้อนแสงอะ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ซี่เรือ ไม่เห็นหรอกมั้ง อ๋อเห็นเรืออยู่ เห็นเรืออยู่ นะคะ สวยมาก เดี๋ยวใช้กล้องก่อนแป๊บหนึ่ง อยากให้เห็นแบบเห็นทางไกลอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเอากล้องส่องทางไกลมาด้วยเห็นไหม เราจะรีบถ่ายๆกันไป เลยนะ ว้าว ฟ้าใสดูน้องด้วยนะ
ไม่น้องชื่อขับจักรยาน
ดูนะคะเรือ เขาไปทำอะไรฝั่งลาวก็ไม่รู้
แค่นี้ขอลาไปก่อนนะคะพร้อมกับกันก้าวโอ้ยตายแล้วกับพ่อเนี่ยสวัสดีค่ะ
เห็นวัดด้วย
บ๊ายบาย
เรือนะคะคือเห็นเรือเยอะมาก ก็มาริมโขงแล้วแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะคือมาริมโขงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเมืองอันนี้มาแบบ ข้างบ้านนะคะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือบ้านเราอยู่ใกล้ๆริมโขงแบบที่เขาจะทำเขื่อนอะไรอย่างนี้แถวๆนี้ทำเขื่อนเล็กนะคะ น่ะเป็นสถานที่ที่แบบพักผ่อนหย่อนใจดูแม่น้ำโขงวิวสบายเย็นๆนะคะซึ่งอยู่บ้านร้อนมาก มาที่นี่เลย เย็นได้นิดนึง
เห็นน้ำตรงนู้น
นะคะเดี๋ยวเราขอกล้องให้น้องส่องทางไกลอะ
ถือ
นะคะแล้วก็จะ ดูสิ ต้องรีบถ่ายนะเนี่ย SD card จะเต็มแล้ว นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านของประเทศลาว ซึ่งเขาอาศัยอยู่แบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ดูสิ คนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเขาก็จะ มาแบบว่าอะไรอะ มาแบบว่า มาทำการประมงที่ฝั่งลาวฝั่งไทยก็ทำฝั่งไทยฝั่งลาวก็ทำฝั่งลาวนะคะแยกกัน นะคะ ดูสิอันนี้คือมาข้างบ้านนะคะแล้วก็จะไปในเมืองอีกรอบนึง สำหรับการมาเที่ยวแม่น้ำโขงตอนนี้ก็จบลงแล้วค่ะขอบคุณค่ะ